สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี รถมือสอง Channel ครับ วันนี้นะครับช้าไม่ได้แล้วครับ กับรถเข้าใหม่ที่ร้านนะครับผมกับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง vl ตัวท็อปสุด เกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลครับ รถมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่ออกมาป้ายแดงเลยนะครับผม สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ราคาไม่ใช่ สองแสน ต้นๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียเขาจัดราคาพิเศษให้กับสมาชิกที่ชมช่องในตอนนี้เลยนะครับ ที่มองหารถประหยัดรถตัวท็อปสวยๆ สมรรถนะดีๆนะครับ ไม่จุกจิกนะครับในเรื่องของการซ่อมบำรุงหรือดูแลนะครับ ขับไปเนียนๆยาวๆใช้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ดูแลง่ายๆมากครับ คันนี้ประหยัดจริงๆ คุ้มค่าที่สุดใน C segment นี้เลยนะครับ วันนี้เปิดราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห สองแสน มีทอนครับ เพื่อนๆ สวยงามจริงๆครับ คันนี้รถเข้าใหม่ย้ำนะครับ เข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะครับผมนะฮะก็เลยอยากจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่มองหารถสายทำงาน รถสายเดินทาง ขับยาวๆทุกวัน วิ่งทุกวันนะครับ คันนี้ประหยัดจริงๆ เครื่อง หนึ่งจุดสอง vl ด้วยนะครับ สีน้ำตาลสวยๆเลยนะ สียอดนิยมเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับไม่เดิมๆครับ ไม่มีรอยรอยการขีดข่วนแต่อย่างใด สีเดิมทั้งคันสวยๆเลยครับ คันนี้นะ ใครสนใจ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับเพื่อนๆ เรามีทีมงานเซลล์ดูแลให้คำปรึกษาครับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ตลอดกระบวนการของการรับรถ และมีการรับประกันให้ด้วยนะครับ สนใจด่วนๆเลยครับ ช้าไม่ได้กับ Almera ตัวท็อปตัวนี้ครับ สวยจริงจัดจริงนะครับ ราคาสุดว้าว ไม่ใช่ สองแสนสองหมื่น ครับ แต่เป็นราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจ add ไลน์มาด่วนครับ จองด่วนๆเลยครับ ต่างจังหวัดรีบจองเลยนะครับ หรือใครที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลก็รีบมาทดสอบกันวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ไม่งั้นไปแน่นอนครับสำหรับคันนี้ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ช้าอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ ด่วนเลยครับ ด่วนเลยครับ